Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
Welcome to OCZ It's COMPUTEX 2015.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Devas เนเชอรัลนะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่บูธของ OCZ หรือ OCC Technology ครับซึ่งวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ SSD หรือว่า Solid State Drive นะครับผมเรามาดูกันว่าวันนี้ทาง OCZ มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้างนะครับรวมไปถึงมีการจัด Live Demo มีการแสดงเทคโนโลยีอะไรบ้างให้เราได้ชมกันนะครับผม ด้านหลังผมนี้ครับเป็น section ในส่วนของอุปกรณ์ SSD สำหรับเกรด Consumer นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ SSD ก็ได้รับการใช้งานอย่างแพร่หลายครับเนื่องจากว่ามันให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า Hard Disk มากพอสมควรรวมถึงในด้านของราคาที่ค่อนข้างถูกลงมากแล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับความจุนะครับในสมัยก่อนแล้วนะครับผม โดยวันนี้นะครับทาง OCZ นะครับมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ 1 รุ่นนะครับผมซึ่งเป็นแบบ Value Series นะครับผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมเหมาะสำหรับผู้ใช้ระดับเบื้องต้นนะครับหรือเป็นผู้ที่เริ่มหันมาอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับผมในส่วนของการอัปเกรดที่ง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนมาใช้ SSD นะครับผมซึ่งก็อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับตัวนี้เป็น OCZ Trion 100 Series นะครับผมซึ่งสำหรับ Trion Series นะครับจะเลือกใช้ในส่วนของชิป NAND Flash นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Memory Controller นะครับจากทาง Toshiba นะครับผมซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับว่าทาง Toshiba นะครับเป็นหนึ่งในผู้ผลิต อุปกรณ์ชิป NAND Flash รายใหญ่ของโลกนะครับผมแล้วก็มีการนำ จุดเด่นของตัวเองนะครับมาบรรจุลงในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ OCZ ด้วยนะครับผมโดยที่มาใน interface นะครับผมแบบ 2.5 นิ้วนะครับผมมาตรฐาน SATA 3 นั่นเองนะครับผมโดยมีการออกแบบมานะครับ ในโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง OCZ นะครับผมมาในโทนสีเงินนะครับผมเป็น body แบบอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ใช้ลายกราฟิกแบบใหม่นะครับผมที่ทาง OCZ มีการ renovate ใหม่นะครับผมในส่วนของทางโลโก้และก็สีสันนะครับผมโดยจะเลือกใช้ NAND Flash แบบ TLC นะครับผมซึ่งให้ประสิทธิภาพสูงราคาประหยัดประหยัดไฟต่ำนะครับผมเป็นในรุ่นของ A19 นะครับจากทาง Toshiba นะครับที่ขนาดการผลิต 19 นาโนเมตรนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงการใช้ชิป controller นะครับผมหรือ Memory Controller นะครับจากทาง Toshiba ในรุ่น Aris Hunt Controller นะครับผมก็มีความเข้ากันได้ดีครับในส่วนของ Controller แล้วก็ Memory นะครับผมรวมถึงการพัฒนาในส่วนของเฟิร์มแวร์มาให้สามารถรีดประสิทธิภาพของ OCZ Trion 100 Series ได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งก็ตัวนี้ครับเป็นตัวใหม่ที่เหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับผู้ใช้งานระดับเบื้องต้นนะครับผมที่กำลังอยากจะเลือกใช้ SSD สักรุ่นหนึ่งนะครับผมแต่กำลังมองหารุ่นที่ประสิทธิภาพคุ้มราคาและราคาไม่แพงนะครับผมโดยทาง OCZ นะครับเตรียมวางจำหน่าย SSD ในรุ่นของ Trion 100 Series จำนวน 4 รุ่นด้วยกันนะครับ 4 ขนาดความจุได้แก่ 120 GB 240 GB 480 GB และ 960 GB ครับผม นอกจากนี้ครับทาง OCZ ก็ยังมีการจัดโชว์ในส่วนของผลิตภัณฑ์ SSD นะครับที่ได้วางจำหน่ายไปแล้วครับในปีนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ SSD ระดับโปรจาก ARC 100 Series ตัวนี้นะครับผมก็เป็น SSD ระดับ Mainstream นะครับที่ให้ประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าให้การถ่ายโอนข้อมูลระดับสูงนะครับผมก็จะเลือกใช้ในส่วนของ Controller จากทาง OCZ เองนะครับที่เรียกว่า Barefoot นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนที่เล่น SSD นะครับอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมก็ตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับ MLC NAND Flash นะครับหรือว่า NAND Flash แบบ Multi Level Cell นะครับผมซึ่งก็ให้ประสิทธิภาพสูงกว่า TLC แบบปกตินะครับผมแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับ SSD ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งล่าสุดครับรุ่นนี้ก็จะวางจำหน่าย 3 รุ่นด้วยกันนะครับได้แก่ 120 GB 240 GB แล้วก็ 480 GB ครับ ต่อมานะครับเป็น SSD นะครับสำหรับเราเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับต้องตัวนี้เลยนะครับ Radeon R7 Series นะครับผมซึ่งมีการวางจำหน่ายไปในตลาดอีกแล้วเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ยังคงใช้ Memory Controller จากทาง OCZ ในรุ่นของ Barefoot เช่นกันนะครับผมซึ่งทีมพัฒนาของ OCZ มีการพัฒนาขึ้นมาเองนะครับผมรวมถึงการพัฒนาเฟิร์มแวร์ให้ใช้กับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็อีกเช่นเคยครับใช้ MLC NAND Flash นะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานนะครับผมแล้วก็เป็น NAND Flash ตัวใหม่อย่างที่กล่าวไปครับเป็น Toshiba A19 Series นะครับผมแล้วก็ตอนนี้วางจำหน่ายไปที่ขนาดความจุ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ120 GB 240 GB แล้วก็ 480 GB นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของ SSD แบบ High Grade กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Vector 180 Series นะครับผมซึ่งเป็น SSD ระดับ High End เลยก็ว่าได้นะครับผมเรียกว่าจะให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการใช้งานให้กับคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับผมตัวนี้จะมีการเลือกใช้ในส่วนของ Memory Controller นะครับในรุ่นของ Barefoot 3 เช่นกันนะครับผมแล้วก็ใช้ MLC NAND Flash นะครับจากทาง Toshiba ในรุ่น A19 นะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่า ตัวใหม่นะครับผม SSD จากทาง OCZ จะเปลี่ยนไปใช้ NAND Flash จากทาง Toshiba แล้วนะครับ เนื่องจากว่าทาง Toshiba ครับเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ แล้วก็สามารถผลิตในส่วนของ NAND Flash ออกมาได้เพียงพอต่อสายการผลิต แล้วก็ในด้านของประสิทธิภาพเนี่ยหายห่วงเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะวางจำหน่ายทั้งหมด 4 รุ่นนะครับผมก็ 120 GB 240 GB 480 GB แล้วก็ 960 GB ฮะก็เหมาะอย่างยิ่งฮะสำหรับเกมเมอร์ระดับ High End นะครับผมหรือว่าคนทำงานระดับ High Grade นะครับผมก็ตัวนี้ Vector 180 Series เอาอยู่เลยทีเดียว รวมไปถึงท่านใดนะฮะที่อยากจะต้องการประสิทธิภาพที่สูงกว่า SSD แบบปกตินะครับผมก้าวข้ามขีดจำกัดรูปแบบ SATA 3 ไปก็ต้องตัวนี้นะครับ เป็น Revo Drive นะครับ 350 Series นะครับผมก็เชื่อมต่อผ่านสล็อตแบบ PCIe เลยนะครับผมก็ให้ความเร็วในการเชื่อมต่อในระดับ 1,800 เมกะไบต์ per sec เลยทีเดียวก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำงานนะครับผมหรือว่าเกมเมอร์ที่ต้องการความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลระดับสูงนะครับ การโหลด Windows นะครับผมการโหลดฉากเกมนะครับผมการบูตเข้าซอฟต์แวร์ในด้านการทำงานก็ตัวนี้ก็รองรับได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับผมโดยที่จะใช้ MLC NAND Flash จาก Toshiba อีกเหมือนกันนะครับผมในรุ่นของ 19 นาโนเมตรเช่นกันนะครับเพราะคันนี้ยังเลือกใช้ controller ชนิดพิเศษจากทาง OCZ เพื่อรีดประสิทธิภาพของตัว Revo Drive ออกมาในระดับสูงสุดอีกด้วยครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของ Live Demo นะครับสำหรับโชว์ประสิทธิภาพ SSD ตัวใหม่ของทาง OCZ อย่าง OCZ Trion 100 Series ครับ จะมีการบรรจุอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Trion 100 Series ครับ มาในขนาดความจุ 960 GB นะครับ ที่ทำการทดสอบกันในวันนี้นะครับ จะทดสอบกันผ่านมาตรฐาน SATA 3 นะครับ บนอุปกรณ์แพลตฟอร์ม LGA 1150 นะครับผมสำหรับสเปคก็จะเป็นในส่วนของ Core i7 นะครับผมแล้วก็เมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต Z97 นะครับผมในส่วนด้านบนครับเป็นหน้าจอแสดงผลสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพครับจะมีการทดสอบประสิทธิภาพผ่านซอฟต์แวร์ยอดนิยมในการทดสอบอุปกรณ์ storage โดยเฉพาะอย่าง Crystal Disk Mark รวมไปถึง ASSD แล้วก็ Auto นะครับผมก็ในด้านของประสิทธิภาพนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ Crystal Disk Mark ครับสังเกตได้ว่าจะมีอัตราค่า read อยู่ที่ 517 เมกะไบต์ per sec นะครับผมแล้วก็ค่า write อยู่ที่ 494 เมกะไบต์ per sec นะครับผมในขณะที่บนโปรแกรม ASSD นะครับเรามาอ่านค่ากันครับในส่วนของค่า read ครับอยู่ที่ 511 เมกะไบต์ per sec นะครับในขณะที่ค่า write อยู่ที่ 466 เมกะไบต์ per sec นะครับผมและมีอัตรา access time ที่ค่อนข้างต่ำมากเลยทีเดียวนะครับผมโดยที่มีค่า access time นะครับที่ค่า read อยู่ที่ 0.02 มิลลิวินาทีเท่านั้นนะครับรวมถึงค่า access time ของค่า write นะครับอยู่ที่ 0.029 มิลลิวินาทีครับซึ่งก็ค่อนข้างต่ำครับสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับผมในขณะที่โปรแกรม Auto Disk Benchmark นะครับผมจะให้ประสิทธิภาพที่ค่า write นะครับในระดับ 526 เมกะไบต์ per sec รวมถึงค่า read อยู่ที่ 561 เมกะไบต์ per sec เลยทีเดียวนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น SSD ระดับ Entry นะครับผมแต่ว่าให้ประสิทธิภาพนะครับในค่า read ค่า write ค่า access time ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ยได้รับความนิยมอย่างแน่นอนครับสำหรับ OCZ Trion 100 Series ครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก